ใจฟูสุดๆ แอฟทักษอร ควงนนกุล ฉลองวันเกิดย้อนหลัง ย้ำสัมพันธ์ชัดเจน เรียกว่าสถานะชัดเจนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของนนกุลชานนท์กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร หลังจากฝ่ายชายได้ออกมาประกาศข่าวว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวแอฟทักษอรและยอมรับว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่กำลังคุยด้วยในตอนนี้ แต่ยังไม่ใช้คำว่าแฟน แต่หากอนาคตใช้คำนี้ก็ยืนยันได้ว่าระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปสู่ภรรยาติดจรวดแน่นอน ล่าสุดดีเจเป้วิศวะได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังได้รวมตัวแก๊งเพื่อนสนิทจัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับแอฟทักษอร แต่งานนี้ทำเอาหลายคนกรี๊ดหนักมาก เพราะมีหนุ่มนนกุลรวมอยู่ด้วย พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าช่วงวันเกิดพวกเราอยู่ต่างประเทศกัน ส่วนตอนนี้กลับมาแล้วก็ต้อง happy birthday ย้อนหลังคุณแอฟกันหน่อยครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ยิ้มสดใสหัวเราะร่าเริงทุกๆวันนะครับท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวความหวานของทั้งคู่กันยกใหญ่ พร้อมอวยพรวันเกิดให้กับสาวแอฟเป็นจำนวนมากนั่นเอง เรียกได้ว่ามีความสุขจนล้นออกมาทั้งหน้าจริงๆค่ะ และตอนนี้เองก็ยังพาลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องปีใหม่ มางานวันเกิดฉลองพร้อมหน้าพร้อมตากันอีก มีใครให้น่าอิจฉาเท่ากับคู่นี้อีกไหมคะ ซึ่งหวังว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะเป็นการที่ชัดเจนที่สุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มนนกูลเขาให้สัมภาษณ์แค่ฝ่ายเดียว แต่ภาพนี้สาวแอฟก็ไม่ต้องออกมาสัมภาษณ์ใดๆ ก็รู้ได้เลยว่าแฮปปี้แบบสุดๆ คนนี้แหละใช่เลย อายุไม่เป็นอุปสรรคแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า